ฆะ รูปแบบข้อสอบประเมินทักษะดิจิทัลมาตรฐานสากล ICDL มี สี่ รูปแบบ ได้แก่ Multiple Choices Drag and Drop Simulation Interface หนึ่ง Multiple Choice ให้เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด แล้วกด Answer สอง Drag and Drop ในวงเล็บ การลากคำตอบจากด้านซ้ายไปวางตรงช่องที่ถูกต้อง เมื่อวางแล้วให้กดปุ่ม Answer สาม Simulator ในวงเล็บ ภาพจำลองเพื่อให้คลิกเลือกคำตอบ เมื่อเลือกคำตอบได้แล้ว ให้กดปุ่ม Answer สี่ Interface ในวงเล็บ แสดงวิธีทำ เมื่อแสดงวิธีทำเสร็จเรียบร้อย ให้กดปุ่ม Answer End Test จะปรากฏเมื่อทำชุดข้อสอบครบทุกข้อ ให้กดปุ่ม End Test เมื่อทำชุดข้อสอบครบทุกข้อ กดโอเคเพื่อยืนยัน การแสดงผลสอบหลังจากการสอบ ขอบคุณค่ะ และขอให้โชคดี
สวัสดีครับสำหรับการเข้าสอบตัวข้อสอบจริงของ ICDL นะครับ ขั้นตอนแรกเข้ามาที่เว็บไซต์ asia dot skillbox dot com นะครับเหมือนเดิม จากนั้นกรอก username password ของท่านนะครับเมื่อเรียบร้อยแล้วกด login เข้าไปนะครับ จะปรากฏเป็นหน้าชุดข้อสอบที่เราจะต้องทำนะครับ จะเป็นรายวิชาที่เราได้รับ assign ให้ทำในวันนี้นะครับ กดเข้าไปที่รายวิชานะครับ จากนั้นกดเข้าไปที่เลื่อนลงมาตรง Certify แล้วกดลิงก์ด้านล่างได้เลยครับจะปรากฏเป็นหน้าจอให้กรอก Invigilator Key นะครับ ตัว Key ตัวนี้จะได้จากผู้คุมสอบในแต่ละรอบนั้นๆนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วกดที่ Invigilate นะครับระบบจะทำการตรวจสอบความพร้อมของเครื่องคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ ถ้าขึ้นเป็นโอเคสีเขียวทั้งหมด แสดงว่าเครื่องพร้อมสอบนะครับ กด Continue ได้เลย จากนั้นจะเข้าสู่หน้าจอหน้าแรกของข้อสอบนะครับ จะเป็นหน้าจอที่แสดงให้เห็นถึงข้อมูลชื่อข้อสอบชุดนี้นะครับ ประเภทของข้อสอบก็เป็นข้อสอบจริง มีจำนวนข้อสอบกี่ข้อนะครับ ดูได้จากตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาจะเป็นเงื่อนไขสำคัญสำคัญในการสอบข้อสอบนี้นะครับ สี่ช่อง จะประกอบด้วยช่องแรกนะครับ ข้อสอบจริงของ ICDL จะมีเวลาจำกัดอยู่ที่ สี่สิบห้า นาทีนะครับ เงื่อนไขต่อไปก็คือคำตอบที่กดส่งไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถกดเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็เวลาเนี่ยเมื่อกด start ไปแล้ว เวลาจะจับเวลานับถอยหลังนะครับ สี่สิบห้า นาทีจะไม่สามารถหยุดเวลาไว้ได้ นะครับ แล้วข้อสุดท้ายก็คือข้อสอบ ICDL เนี่ยจะมีคะแนนผ่านเกณฑ์อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าได้น้อยกว่านี้จะถือว่าสอบไม่ผ่าน นะครับผม ถ้าทำความเข้าใจเรียบร้อยแล้ว ถ้าพร้อมแล้วก็กด start ได้เลยครับ